เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบนาฬิกาสองนาทีโปรดเกล้าพรกแก้ไขพรบสารต้องห้ามทางกีฬาแล้วเหตุจำเป็นเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ชาติในการถูกจำกัดสิทธิการใช้ธงชาติไทยและการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพกีฬา สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีชลน่านเชื่อสภาล่มสะท้อนให้เห็นว่าสภาจะสูงขึ้นย้ำฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีจุรินทร์ชี้การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยคาดสถานการณ์การเมืองปีหน้าประชาชนมีเสรีภาพการเลือกตั้งมากขึ้นมั่นใจจะสนับสนุนประชาธิปไตยเพิ่มขึ้น สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้น สองร้อย บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาทแปดสิบสี่ สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตำรวจขอความร่วมมือประชาชนงดจุดและปล่อยบั้งไฟพลุโคมลอยวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเกิดเพลิงไหม้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup